สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแบงค์หาเหลี่ยม Channel นะฮะวันนี้ผมก็มีนะครับเมนูเช่นเคยครับแต่จะมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้อร่อยไปกับผมนะฮะและวันนี้นะครับเป็นมะม่วงไม่ใช่น้ำม่วงน้ำปลาหวานธรรมดานะครับแต่เป็นมะม่วงโคตรพริกวันนี้ฮะเดี๋ยวเรานะครับจะทำการเสกมะม่วงเรามาก่อนฮะมามาแล้วจ้ะมาแล้วนี่แหละครับคือมะม่วงโคตรพริกครับแต่จะพริกยังไงเดี๋ยวทำให้ดูนะจ๊ะนะฮะนี่ครับคือเรามีนี่พริกผงครับผมพริกผงครับตามยอดไลค์นะไลค์เยอะกระทืบไลค์มานี่ใส่เยอะนะจ๊ะโคตรพริกคือเราจะกินยังไงเดี๋ยวทำให้ดูนะจ๊ะมีมะม่วงครับผมมีมะม่วงนะนี่คือมะม่วงพริกครับเราจิ้มพริกนะอันแรกคือเรากินก่อนอืมอร่อยนะจ๊ะจิ้มดีกว่าครับผมอ่ะอร่อยนะนี่มันใส่แล้วนะใส่อีกเลยใส่อีกเลยเอาเลยใส่เลยผมใส่ไปแล้วนะครับอันนี้ใส่อีกแบบนี้เลยดูแบบนี้เลยมีแต่พริกอ่ะอืมวันนี้ไม่ได้ไปลอยกระทงครับอยากกินของไม่เปรี้ยวอยู่บ้านกินมะม่วงนะอ่าส้มว้าดูนะจ๊ะเนี่ยอืมอือหือได้ใจครับเผ็ดว้าเผ็ดอีเลียอืม อื้อหือ ดูจ้ะ โคตรไง อืม คลิปนี้มากินโซ่อย่างเดียวครับคลิปนี้ มันอยู่กับคนเห็นคนอยากนำ อืม ไม่ได้กินมะม่วงมาด่วนครับ เผ็ด มื้อนี้ตั้งกล้องถ่ายผู้เดียวครับแต่กล้องไปลอยกระทงกับผู้สาว ว้า คลิปมันเลยออกมาแบบจังซี่ล่ะ เพราะว่าผมใส่กล้องหน้าถ่าย ลางเทื่อก็เบิ่งเจ้าของในหน้าจอนะ เออ เอาไหมครับ อืม อืม อ่ะ เรื่องมาไหวครับ อืม เนื้อตอนดี อืม น่าจะครับ เนี่ยน้ำตาแล้ว ก่อนจบคลิปครับ อย่าลืมขอไปกดไลค์ กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่ อืม อืม